ตอนนี้เพิ่นยังบ่ฮู้หยังนี่พี่น้องครับ อันนี้ ลงจากฉาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปลาลูกคอกหน่อย
ฉากหกจ้ะ
ปาดเอาคุณแม่ เสียวข้าวดีฟัง
คุณแม่คุณพ่อลูก คุณพ่อลูก
ปาดเสียวข้าวดีฟัง
ก็ไม่ติมมาผมมาเห็นน้อง
ตอนนี้ ขณะนี้ เมื่อกี้นี่ตี 3:29คลิปนี้นี่คลิปเมื่อกี้นี่ติดหนึ่งมาแรงในประเทศไทยเลยนี่ โอ้ เหลือเสืออีหลี
ค่ะ
ดีใจน้ำลูกสาวดีใจน้ำ
ใจยัง
น้ำไม่เตรียมเนาะ
แบบว่า คนลุกตั้งแต่ไปกอดแล้วอีหลี
หนึ่งในประเทศไทยเลยนี่ อันนี้ถือว่าเป็นคนแรกเป็นปรากฏการณ์ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปหาย
ซึ่งไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อน ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน จังเฮาจังของพ่อเนาะจนแบบเท่ๆเด้ติดสองมาแรง แล้วก็เพียงแบบกับสองมาแรง อันนี้พา ทะลุมันอันดับหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้นี่ในตอนนี้ตี 3:29นี่ตอนนี้ก็ยังติดหนึ่งมาแรงอยู่นี่ อันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนี่ YouTube มีเป็นล้านๆช่องนะนี่ เนี่ย นี่ อันดับหนึ่งเลยนะครับนี่ เอาแบตเบิดพอดี
ครับ
โอ
ดีใจลูก้
ยดีใจดีใจดีใจ
ภูมิใจอีหลี
ดีใจในความสำเร็จ
แบบ
ครับ
แม่ติ๋มแบบตั้งใจบักคักเลยอีหลี ถ่ายตั้งแต่มือที่ไปถ่าย YouTube มือแรกเลย ที่ไปถ่ายเอาน้องบนเวทีแบบขึ้นว่านี่
มันยิ่งใหญ่มากนี่ มันยิ่งใหญ่มากเลยนี่
ถ่ายอีหลี
แม่นคำว่าอันดับหนึ่งนี่ก็บ่ได้เงินในท้องดอกแต่ว่ามันความยิ่งใหญ่ไหม
ความสำเร็จ
มันเป็นการันตีเนี่ยการันตีอ่ะเหมือนเราได้โล่เหมือนเราได้เนี่ยโล่1 ล้านคนติดตามเราก็ได้มาแล้วไงเป็นหมอลำคณะแรกอ่ะ
ที่ไปถ่ายมือแรกแบบว่า
หนึ่งโล่ได้โล่
กั้นน้ำตาไว้แบบ
โล่ทองอ่ะ
วันนี้ขอร้องไห้ได้ไหม
ให้บ่ต้องให้ดอกแม่มันสิ
โอ้เป็นเห็นบ่เนี่ย
แม่นมหายอีหลี ดีใจอีหลี
ดีใจน้ำพระสำเร็จน้ำลูกน้ำเต้า หนึ่งมาแรงนะ บนประเทศนี่นี่ ในประเทศไทยเลยนี่นี่ เพราะมันจัดอันดับทุกวันวันละ1 ถึง 50นะครับ1 ถึง 50อันดับเนี่ย ตอนนี้อันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนี่ 1 ถึง 50แมน
มาก โอเคลูก
เปิดแฟลชให้พ่อเนี่ย
เฮ็ดหน้าที่ให้ดีที่สุดพอแล้วบ่ไม่ติมหายอีหลี บ่แบบ ดีใจ สมแล้วที่แม่ติ๋มแบบตั้งใจแบบดูแลน้องดูแลลูกดูแลเรนนี่ดูแลลูก เหมือนพี่แก้มดูแลลูกอีหลีจริงๆ
หนูเข้ามาอยู่สำนักนี้มันก็ บ้านหนูหลังหนึ่งนะหนูก็มีพี่พี่ไอไอ ทุกคนนะให้เขา แนะนำหนูตลอด
มันแบบ
เอาขอบคุณแฟนครับลูกขอบคุณ FC
โอเคลูก
ผู้บัญแช่ผู้บัญเชียร์ซอยเฮา
ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกคนค่ะ ที่เมตตาหนูขอบคุณค่ะที่เห็นหนูมีมื้อนี้ ตั้งแต่หนูก้าวเข้ามาอยู่ในสำนักนี้หนูก็บ่เคยมีโอกาสได้รับโอกาสนี้กับเทื่อแรกจากพ่อโจ ครั้งแรกเลย แล้วก็ขอบคุณแม่เด้อบ่ว่าสิเป็นแม่ติ๋มแม่แก้ม แล้วก็พี่แนนนี่
อ่า
พี่ๆอ้ายๆในวงทุกคน แล้วก็ ที่ลืมบ่ได้ก็คือแล้วก็พ่อที่เพิ่นให้โอกาสแล้วเพิ่น
นี่
สิว่าจั่งใด <laughs> เวลาไปงานไสเพิ่นก็ตามหนูตลอดเนาะ
เดี๋ยวต้องไปถามความรู้สึกแม่กับพ่อมึง ถามความรู้สึกแม่กับพ่อ นะครับรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากเลยนะแม่ มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อยู่ดิ มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อยู่ในอันดับหนึ่งในประเทศไทยในตอนนี้เลยนี่
ค่ะแม่ก็ดีใจแม่ภูมิใจค่ะภูมิใจกับลูกคนนี้แม่ ถึงแม่สิบ่ติดอันดับหนึ่งแม่ก็ภูมิใจ ว่าเขาเป็นลูกแม่ ได้หรือบ่ได้ดังหรือบ่ดังก็คือลูกค่ะ
แม่นคือผมว่าล่ะได้บ่ได้แล้วนะเขาก็มีงานทำอยู่นี่คือเก่าเนาะแม่
ก็ขอบคุณบอส
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ FC ที่สนับสนุนน้องที่ติดตามน้องที่ให้แรงเชียร์แรงใจน้อง ได้มีมื้อนี้ ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังนำเด้อค่ะ
ครอบครัวสาวน้อย
ค่ะแล้วก็ บ้านพักนี่ก็อบอุ่นกับน้องค่ะแม่ก็ได้มาสัมผัสแล้วแม่อบอุ่นหลายแม่มาเห็นแม่มาได้อยู่ได้สัมผัสอยู่ตรงนี้แม่อบอุ่นแฮงค่ะภูมิใจดีใจแฮงค่ะ ค่ะ
ยอดครับเอาคุณพ่อ อันนี้ตื่นขึ้นมาแสดงความยินดีน้ำกันเลย
ครับ คุณพ่อนี่เว้าบ่ค่อยเก่งครับ แต่ว่าก็ ดีใจหลายครับ ว่า คุณพ่อกับคุณแม่นี่ไปไสมาไสก็คือต้องไปนำตลอดครับ ยิ่งมาเห็นน้องขึ้นเวทีแล้วโอ้ ดีใจ มีเห็น
มันเป็นภาพที่ภูมิใจแฮงเพราะว่าน้องเคยฝันว่าน้องอยากมายืนอยู่บนเวทีนี้เพิ่นก็เฮ็ดสำเร็จแล้วแล้วก็ความฝันของเพิ่นก็เป็นจริง
ครับ
ถ้าบ่ได้โอกาสจากบอสจากพี่ๆน้องๆพี่พ่อๆแม่ๆ FC น้องก็คือสิบ่มีมื้อนี้ค่ะ ใจแฮง
อันนี้รู้เรื่องหยังบ่มูนี่ มื้อนี้ขึ้นหานมือแรกพร้อมมื้อนี้หมายถึงมือแรกคนที่มีไลฟ์สด เนาะ หลายคนก็ได้ติดตาม
นี่น้องสวยที่สุดวันนี้แบบ
หลายคน
ที่มาหายอีหลีพี่น้อง
ครับ
แบบว่า
หลายคนก็สิได้เมืองผ่านช่องติ๋มกุสุมาและเมื่อออฟฟิเชียลการใช้ชีวิตเพราะว่าก็ฝากไว้นะเมติ๋มเวลาไปกันไปงานก็ดูแลเมืองแง่งซอยกันนะครับแล้วก็นะครับถือว่าขอบคุณทุกแช่ทุกเชียร์ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับที่มอบให้ครับ
ภูมิใจทุกคอมเมนต์อีหลีพี่น้องแบบไม่ติมหายอีหลีแบบว่า ถ้าน้องลงมาแบบ ร้องไห้จริงๆขอร้องไห้แบบ ร้องไห้แบบดีใจภูมิใจที่แบบตั้งใจ
ว่าปรับเพิ่มเนาะ
ปลาบปลื้มอีหลีพี่น้อง
วงเฮาได้ไปติ๋มเหนียวสาวน้อย YouTube ช่องสาวน้อยเพชรแพงนี่สุดยอดดิ
อีหลี จริงๆแม่ติ๋มไห้ตั้งแต่
ยิ่งใหญ่มากโอ้ยคิดว่าบรรยากาศนี่เนาะ
มือแรกที่ไปถ่ายเอาน้องแต่ว่าไห้บ่ออกเสียงแต่ว่าวันนี้ขอร้องไห้จริงๆร้องไห้แบบภูมิใจภูมิใจน้ำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
เป็นอาณาจักรของสาวน้อย
แมน
ที่ได้เพชรเม็ดใหม่มาอยู่
ครับ
แม่ติ๋มกับสิทำหน้าที่ให้สมเป็นแม่ผู้ที่บอดได้มอบหมายให้แม่ติ๋มจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะ
ครับ แม่ติ๋มก็สอนลูกสอนเต้าล่ำร้องลำเพิ่น
เนี่ย
ลำสองลำซ้อยมันนั่น
รักรักรัก ที่ลีขอลองไห้ ดีใจแห้ง เมียนมา